สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อเนื่องกันเลยนะคะ จากเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะลูก ชั่วโมงคณิตศาสตร์ในวันนี้เราจะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราอยู่ในการทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ของแบบรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ของแบบรูปวงเล็บสอง เด็กๆยังเตรียมหนังสือเล่มสีส้มมานะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มสีส้มเป็นแบบฝึกหัดเสริมที่ครูโอใช้ในการทบทวนความรู้ให้เด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสอบปลายภาคกันนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในหัวข้อของตัวนี้ครูโอขอเฉลยหน้าเจ็ดของแบบฝึกหัดเมื่อวานนะคะ หลายคนนะคะทำถูกหลายคนครูโอก็ยังทยอยเริ่มตรวจกันแล้วนะคะ หลายคนทำมาถูกได้เยี่ยมมากๆค่ะลูก ในข้อที่สองจงเขียนรูปต่อไปนี้อีกสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆเอาเล่มสีส้มมาเช็คให้ตัวเองได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จากแบบรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปถัดไปอีกสองตำแหน่งก็คือจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมและวงกลม ซึ่งวงกลมนั้นจะต้องมีสีเทาหรือสีที่ใกล้เคียงกับที่เขากำหนดมานะคะ ไปดูข้อที่สองค่ะ ขาว เทา เป็นห้าเหลี่ยมทั้งหมด แต่เขาใช้สีในการจัดแบบรูปนะคะ ขาวเทา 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 ขาวต่อไปจะต้องเติมเป็นเทาและต่อด้วยขาวนั่นเองค่ะ ข้อที่สามผ่านมาสองข้อแล้วนะลูก ถูกหมดไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ข้อที่สามวงกลมดาววงรี วงกลมดาววงรี วงกลมต่อไปก็ต้องเป็นดาวและวงรีต่อเนื่องเลยนะคะ วาดให้ใกล้เคียงที่สุดนะลูก ไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรให้ครูโอเข้าใจว่าหนูพยายามสื่อความหมายเป็นรูปอะไรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ใช้รูปเดียวกันหมดเลย แต่เต็มครูโอจะใช้คำพูดว่าระบายสีเต็ม ระบายสีครึ่ง ไม่ระบายนะคะ เต็มครึ่ง ไม่ระบาย เต็มครึ่ง ไม่ระบาย เต็มครึ่ง จะต่อไปจะต้องเป็นไม่ระบายแล้วก็ต่อด้วยเต็มนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ จากการสังเกตจากแบบรูปต้นแบบที่เขากำหนดมาข้างต้นนะคะ ต่อไป ข้อที่ห้า วงกลมใหญ่เล็กสลับกัน แต่เล็กจะต้องมีสีเทานะคะ ครูโอจะใช้คำว่าใหญ่เล็กนะคะ ใหญ่เล็ก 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 ใหญ่ต่อไปก็ต้องเป็นเล็กแล้วก็ต่อด้วยใหญ่นั่นเองค่ะ สี่แฉกนี้ใช้สี่แฉกเหมือนกันหมด แต่ใช้นะคะ สีในการแยกแบบรูปหรือวงจรของแบบรูปนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขาวเทา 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 ขาว ต่อไปก็ต้องเป็นเทาและต่อด้วยขาว ถูกหมดไหมคะ ข้อหนึ่งถึงข้อหก โอ้เยี่ยมมากๆเลยลูก ข้อที่เจ็ด ดาวห้าเหลี่ยมวงกลม ดาวห้าเหลี่ยมวงกลม ดาว ต่อไปก็ต้องต่อด้วย ต่อจากดาวเป็นอะไรคะนี่ ห้าเหลี่ยม และต่อจากห้าเหลี่ยมก็ต้องเป็นวงกลมนั่นเองค่ะ หลายคนตอบมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เก่งมากๆค่ะลูก ข้อที่แปดค่ะ จัตุรัสผืนผ้า ผืนผ้า โอเค แต่ผืนผ้าต่างกันนะ แต่ครูโอใช้คำศัพท์นี้นะคะ จัตุรัสผืนผ้า ผืนผ้า จัตุรัสหมายถึงจะต้องมีด้านทุกด้านเท่ากัน เพราะฉะนั้นรูปของสี่เหลี่ยมต่างกันตรงลักษณะนะคะ ใช้สี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย อันนี้สี่เหลี่ยมด้าน สี่เหลี่ยมด้านเท่าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เท่ากันทุกด้าน ความยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างนะคะ จัตุรัสผืนผ้าผืนผ้าอันนี้ด้านกว้างยิ่งน้อยมากนะคะ โดยเฉพาะเป็นด้านยาวนะคะ ที่เป็นลักษณะของเหมือนยาวกว่า แต่ที่จริงมันเท่ากันนะคะ จัตุรัสผืนผ้าผืนผ้า จัตุรัส เพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องเป็นรูปผืนผ้าที่มีขนาดของตรงกลางและสุดท้ายผืนผ้าที่มีขนาดเล็กลงแต่ยาวนะคะ ข้อเก้าค่ะ ทรงกระบอกกลวยพีระมิด ทรงกระบอกกลวยพีระมิด ทรงกระบอกต่อไปก็ต้องเป็นกลวยตามลำดับเลยนะลูก แล้วก็ต่อด้วยพีระมิด รูปนี้มันอาจจะยากสำหรับเด็กๆในการวาดภาพ แต่สื่อให้ครูโอ๋พยายามตรวจให้ได้นะลูกนะ หลายคนที่ยังไม่ได้ส่งมานะคะ ต่อไป ข้อที่สิบ ข้อสุดท้าย ครูโอจะใช้เป็นกระป๋องแล้วกันเนาะ ขาวครึ่งเต็มนะคะ หรือขาวครึ่งเต็มนี่หมายถึงระบายสีครึ่งหนึ่งและเต็มก็คือระบายสีเต็มนะคะ ขาวครึ่งเต็ม ขาวครึ่งเต็ม ต่อจากเต็มจะต้องเป็นขาวคือไม่ระบายสีอะไรเลยวาดเสร็จก็ไม่ระบายนะคะ แล้วก็ต่อจากขาวจะเป็นครึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มเรียนจริงๆ เมื่อวานจบที่หน้าเจ็ดใช่ไหมลูก ต่อไปเราจะเริ่มที่หน้าแปด เป็นชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองของความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะ วงเล็บสองที่เราจะเรียนในวันนี้ ในข้อที่หนึ่ง คำสั่งบอกว่าครูโอจะพาเด็กๆทำหน้าแปดกับหน้าเก้านะคะ เดี๋ยวนะไปดูนะ อ่า ก่อนที่จะไปหน้าเก้าเรามาดูที่หน้า แปด มาช่วยครูโอเลยค่ะว่าเราจะเขียนรูปที่ขาดหายไปยังไง เด็กๆสังเกตเห็นอะไร ข้อที่หนึ่งจากจุดมีกี่จุดคะลูก สองจุดเนาะ แล้วก็ต่อด้วยกี่จุดคะ สามจุด และก็ต่อด้วยสี่จุด สังเกตว่าจะเป็นสอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นวงจรของความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้หรือหนึ่งชุดของแบบรูปนี้ประกอบด้วย สองจุดสองจุดสาม และจุดสี่ ครูโอจะใช้คำว่า สอง สาม สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากสองจุดเป็นกี่จุดคะลูก เติมสิคะ สามจุดนั่นเองนะคะ สอง สาม สี่ สอง สาม ต่อจากสามก็ต้องเป็นสี่จุดนะคะ ให้เวลาข้อสองกับตัวเองสังเกตเห็นอะไร ขาว ต่อจากขาวเป็นอะไรคะนี่ เห็นไหม เมื่อข้างหน้าไม่ได้กำหนดเด็กๆมาดูข้างหลังในความสัมพันธ์ข้างหลังลูก เพราะฉะนั้นจากขาวจะเป็นอะไรคะ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เห็นไหม ครึ่งหนึ่งเนาะ ทีนี้ต่อจากดำเป็นอะไรคะ ต่อจากเต็มเนี่ยระบายเต็มต่อจากเต็มเป็นสีขาวนั่นเอง ถ้าข้างหน้าไม่ได้กำหนดมาเด็กๆก็มาดูข้างหลังเป็นตัวช่วยในการเติมข้างหน้านะคะ ภาพที่ขาดหายไปของข้อที่สามค่ะลูก สี่เหลี่ยมกลวย ทรงสี่เหลี่ยมกลวย ทรงสี่เหลี่ยม ต่อไปก็ต้องเป็นง่ายๆก็คือกลวย ทรงสี่เหลี่ยมกลวย ต่อไปก็ถนัดเอ่ย ง่ายๆก็คือทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย หลายคนอย่างรวดเร็วเลยทำได้เก่งมากๆค่ะลูก ข้อที่ห้าค่ะ มีกี่ชั้นนี่ ทำสี่เหลี่ยมกี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สามชั้น สองชั้น หนึ่งชั้น ครูโอจะเรียกว่า สาม สอง หนึ่ง นะคะ สามในที่นี้คือ สามซ้อนกัน สี่เหลี่ยมซ้อนกัน สามภาพ อันนี้สี่เหลี่ยมซ้อนกัน สองภาพ อันนี้มีภาพเดียวนะคะ สาม สอง หนึ่ง เพราะฉะนั้นต่อจาก หนึ่งก็ต้องเป็นอะไรคะนี่ เป็นอะไรคะ เป็น โอ้โทษที ขอโทษทีกับข้อสี่ครูโอข้ามมาข้อห้าได้ไงเนี่ย อ่ะ มาดูข้อสี่จานนะคะ จานครูโอและจานดำขาวแล้วกันเนาะ ดำขาวดำ ต่อไปก็ต้องเป็นขาวดำ ขาวดำ โอ้ง่ายนะคะ เด็กๆวาดให้ถูกต้องนะลูก สาม สอง หนึ่ง ต่อไปก็ต้องเป็น สาม สอง สอง ก็ต้องต่อด้วยหนึ่ง อันนี้คือวงจรหนึ่งวงจรประกอบด้วยสามภาพนะคะ อ่า จุดดำ จุดขาว ไม่มีจุดนะคะดำขาวไม่มีจุด ดำต่อไปก็ต้องเป็นวงกลมซ้อนมีตัวนี้ก็คือจุดขาวหรือสุดท้ายไม่มีเพราะฉะนั้น ดำขาว ไม่มีนะคะทีนี้มาดูที่สามเหลี่ยมบ้างสังเกตนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่าข้างหน้าเขาไม่ได้กำหนดหรือเขาให้เราหาตัวที่หายไปเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมาดูว่า สามเหลี่ยมตัวไหนต่อกันนะคะอ้าวจากตรงนี้นะคะสามเหลี่ยมทีนี้สองนะคะอันนี้ไม่มีเลยคือหนึ่งครูโอนับเป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งขาวเอาเห็นไหมคะหนึ่งขาวต่อจากหนึ่งขาวเป็นอะไรคะเนี่ยลูก เป็นดำจุดข้างในสามเหลี่ยมที่เป็นสีดำข้างในนั่นเองแล้วต่อจากขาวล่ะ ก็เป็น ภาพสามเหลี่ยมซ้อนนะคะแบบนี้ ต้องดูความสัมพันธ์ด้วยนะอ้าวทีนี้มาดูในข้อที่แปด แถบดำอยู่ด้านหน้าครูครูโอจะใช้สังเกตแถบที่อยู่ด้านหน้านะคะ แถบเป็นแถบสีดำว่ามันอยู่ในลักษณะแบบไหนอ่ะ ถ้าข้างหน้าไม่มีครูโอบอกเลยให้มาดูเชื่อความสัมพันธ์เชื่อมโยงข้างหลังหน้า ต่อจากด้านหน้าที่เขาระบายแถบดำเพราะเป็นทรงสี่เหลี่ยมหมดเลยต่อจาก ระบายแถบดำด้านหน้า เขาระบายแถบดำในด้านไหน ด้านขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากหน้าไปขวาต่อจากขวามาเป็นด้านบน หน้าขวา บน ใช่ไหมคะในที่นี้หมายถึงตัวที่ระบายแถบดำนะครูโอใช้อย่างนี้นะคะ ข้อที่เก้าเป็นทรงเป็นกลวยหมดเลยลูกแต่กลวยเป็นอะไรคะกลวยสีขาวกับกลวยสี ดำขาวดำเพราะนั้นก็ต้องเป็นขาว ที่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะครูโอดูจากตรงไหนอ่าเอาใหม่นะครูโอดูจากตรงนี้ค่ะครูโอดูจากว่าข้างบนเป็นดำบน ดำล่างแล้วก็ขาว บนล่างแล้วก็ขาวเพราะฉะนั้นอันนี้เติมคือเติมขาวคือไม่ได้ระบายสีทั้งปากกลวยและตัวกลวยนะคะเพราะฉะนั้นต่อจากขาวเป็นอะไรก็ต้องเป็นบนตามแบบรูปหรือวงจรของเขานะคะ ข้อที่สิบค่ะข้อสุดท้ายของหน้าแปดนะคะ ข้อที่สิบดาววงกลมจุดดำดาวจุดดำวงกลมไม่มีจุด เพราะนั้นต่อจากวงกลมไม่มีจุดคืออะไรคะลูกก็ต้องเป็นดาวเพราะอะไรสังเกตจากตรงไหนสังเกตว่าจากขาวที่มีจุดดำดาวจะอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้น ขาวที่มีจุดดำตัวที่เราจะเติมก็คือดาวที่ไม่มีจุดเลยนะคะ ต่อจาก วงกลมมีจุดดาวมีจุดต่อจากดาวมีจุดคืออะไรคะ วงกลมไม่มีจุดนั่นเองค่ะ วาดให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคนไหนไม่ทันหยุดคลิปวิดีโอแล้ววาดให้เสร็จก่อนนะลูก โอเคค่ะ ไปหน้าถัดไป หน้าถัดไปเป็นรูปนี้บ้างนะคะ จงเติมภาพที่ขาดหายไป ให้เป็นไปตามความสัมพันธ์ของแบบรูป ข้อที่หนึ่ง โต๊ะเก้าอี้ โต๊ะกลม โต๊ะ เพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องเป็นโต๊ะเก้าอี้แล้วก็หัวกลมนะคะ หมา อ่า สุนัข ต่อจากสุนัขเป็นอะไรคะนี่สังเกตจากข้างหลัง เป็นแมว ต่อจากแมวเป็นอะไรลูก เป็นหนูใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้มองยังไงอ่ะ มองยากเลยเนาะ อ่ะ มาสังเกตก่อนว่า อันดับแรกไปเติมจากข้างหลังก่อนว่า จากตรงเนี้ย มันมีตัวไหนอยู่หน้า ก็คือตัวนี้ถูกไหมคะ และถ้าตัวนี้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ตัวไหนอยู่หน้า ก็คือตัวสามเหลี่ยมที่มีสี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลม ครูโอมองความสัมพันธ์นี้ยังไง ตัวรูปข้างในจะกลายมาเป็นกรอบข้างนอกเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมจะกลายมาเป็นกรอบข้างนอกที่มีวงกลมอยู่ข้างใน วงกลมอยู่ข้างอยู่ข้างในกลายมาเป็นวงกลมอยู่ข้างนอก และกลายมาเป็นสามเหลี่ยมวงจรมันจะอยู่อย่างนี้ สามเหลี่ยมกลับมาเป็นข้างนอก ทีนี้สี่เหลี่ยมอยู่ในก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ข้างนอก วงจรมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ลูกศรในข้อที่สี่ บนขวา มาดูที่ว่าตัวไหนใกล้เคียงที่สุดเห็นไหมคะ เอาเนี่ย ถ้าครูโอมาดูนะ มาดูบนก่อน มาเริ่มตกบนก็มาดูบนก่อน เห็นไหมคะว่าบนไปขวาตามภาพเลย ทีนี้บนไปขวาขวาแล้วอะไรนี่ ลงข้างล่างใช่ไหมคะ ลงข้างล่างก็จะมาซ้าย ข้างล่างก็จะมาซ้ายนะคะ มาซ้ายแล้วก็ ซ้าย บน ขวา ล่าง ซ้าย บน ขวา ล่าง แบบนี้คือความสัมพันธ์นะคะ เหมือนหัวตะปูหรือเหมือนเห็ดอะลูก ตัวนี้สังเกตยังไง สังเกตจากข้างหลังค่ะ ขนาดของเห็ดใหญ่กลางเล็กอันนี้ง่าย แล้วก็วาดกลาง ต่อจากสีดำก็จะกลายเป็นสีขาว ชุดจะสลับของดำกับขาวประกอบด้วยชุดละสาม ขนาดก็คือ ใหญ่กลางเล็กดำ ใหญ่กลางเล็กขาว ใหญ่กลางเล็กดำ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก็จะเป็นก็ต้องเป็นใหญ่ขาว ทีนี้ข้อหกนี้จะมองยากหน่อย แต่สังเกตยังไงคะ ครูโอมาดูจากตรงนี้ ครูโอมาดูว่า สังเกตว่าจุดดำๆมันจะเคลื่อนที่เห็นไหมคะ จุดดำสองจุดนะครูโอมองอย่างเงี้ย จุดดำสองจุดจากล่างมาซ้าย เพราะนั้นจากซ้ายก็ต้องไปอยู่ เห็นไหมคะ มุมซ้ายล่างขึ้น ครูโอจะมองว่ามันจะหมุนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเป็น เห็นไหมคะ ล่าง ซ้ายล่าง ซ้ายบน ขวาบน ขวาล่าง แล้วก็ข้างล่าง เพราะฉะนั้นต่อข้างล่างเป็นอะไรลูก ก็จะกลับมาเป็นในตำแหน่งของซ้ายล่างนั่นเองนะคะ อันนี้ดูดีนะ ระบายสีให้ถูกต้องในรูปวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้น อ่าง อ่าง อ่างเหยือกจานนะคะ อ่างเหยือกจาน เพราะฉะนั้นก่อนอ่างเป็นอะไรลูก ก็ต้องเป็นจานใช่ไหมคะ เห็นไหม ทำไมครูโอมองอย่างนั้น เพราะว่าจากอ่างไปเหยือกแล้วต่อด้วยจาน เพราะฉะนั้นต่อจากจานก็ต้องเป็นอ่างนั่นเองค่ะลูก ต่อไป บ้าน บ้านเป็นลักษณะแบบไหน บ้านเห็นไหมคะ ระบายข้างบน เห็นไหมคะ ครูโอมามองตรงนี้นะ ต่อจากที่ระบายข้างบนจะต่อด้วยบ้านหลังเล็กนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เขาจะใช้ตัวเล็กในสลับเลยไหม บน เล็ก ล่าง บน ไอ้โทษที บน เล็ก ล่าง บน บน เล็ก ตัวนี้ก็ต้องเป็น อ้าว ครูโอขอปรับนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องเป็นอะไรลูก ตัวนี้ก็ต้องเป็นล่างนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นล่าง โอเค ต่อเนื่องเลยนะ ต่อเลยนะคะ ต่อเนื่องนะคะ โอเค โอเคนะคะ เขาจะเป็นบนเล็กล่างเล็ก บนเล็ก ล่าง เล็กนั่นเองค่ะ อ้าว มาดูข้อเก้านะคะ หนึ่ง สาม สอง เพราะฉะนั้นขีดจะต้องเป็นหนึ่ง สาม ต่อไปคือหาย สอง ขีดนะคะ ทีนี้มาสังเกตข้อที่สิบ พยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ต่อจาก F มาดู F แล้วต่อจาก F คือ I S H F I S H เพราะฉะนั้นหลักการก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่ครูจะให้เด็กๆทำก็คือในเรื่องนี้นะคะ ข้อที่สาม วงล้อมเขียนจงเขียนวงล้อมรอบอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งจากแบบรูปขาวบนล่าง ขาวในที่นี้คือไม่ระบาย บนในที่นี้ที่โอครูโอพูดคือ ระบายตัวนี้แล้วก็ระบายตัวบนกับในตัวของเขา ขาวบนล่าง ขาวบนล่าง ขาวบนจากรูปข้อใดเป็นหนึ่งวงจร อันไหนคะ หนึ่งวงจรให้วงแบบนี้ก็คือขาว บนล่าง ที่เหลือตั้งแต่ข้อที่สองถึงข้อที่สิบนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ เดี๋ยวกลับไปหน่อย อ่าเพราะฉะนั้นให้เด็กๆทบทวนอ่าเด็กๆไปทำเป็น การบ้านนะลูกนะ แค่วงล้อมรอบนะคะ ที่เหลือถ้าใครไม่ทันสองหน้านั้น หน้าแปดกับหน้าเก้าเด็กๆก็เขียนให้ทันนะคะ โดยหยุดคลิปและเขียนให้ถูกต้อง อย่าลืมถ่ายรูปตอนดูคลิป อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำงานและ ถ่ายรูปงานมาส่งครูโอตรวจด้วยนะลูกนะ ให้ผู้ปกครองในการช่วยอ่านนะลูก นะคะ สังเกตนะคะ ภาพที่หายไปนะคะ ตรงกับภาพไหนนะคะ นี่จากภาพเป็นแบบความสัมพันธ์แบบใดนะคะ เด็กๆดูความสัมพันธ์ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนะคะ มันจะมีความสัมพันธ์อะไรคะ หรือเด็กๆเปิดไปในหน้าตั้งแต่ที่สี่ที่ห้าเลย มันจะมีบอกลักษณะของความสัมพันธ์ว่าเป็นรูปร่างสัมพันธ์กัน สีสัมพันธ์กัน หรือขนาดสัมพันธ์กัน มีความสัมพันธ์แบบผสม อันไหนคือที่เข้าแบบของความสัมพันธ์ของ A ทั้งหมดนี้นะคะ เจ็ดเหมือนกันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนของพัดลมทั้งหมด แปด เป็นความสัมพันธ์แบบใด เก้า ความสัมพันธ์แบบใด และสิบ เป็นความสัมพันธ์แบบใดนะคะ เปิดกลับไปดูคลิปวิดีโอหรือเด็กๆ เปิดย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ในหน้าสี่หน้าห้า ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะอยู่หน้าห้านะลูก อ่า จบแล้วจ้า อย่าลืมนะคะ สิบคะแนนนะคะ จากแบบฝึกหัดนี้ทำให้ถูกต้องนะลูกนะ โอเค จบแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า จะต้องรีบไปสอนเพื่อนๆที่มาเรียนในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ดูคลิปนะคะ ไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนในออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่มีโอกาสได้เรียนกลับมาเรียนในออนไลน์พยายามมาเจอกันนะคะ ครูโอจะสอนทุกวัน เช้าทุกวันวันเวลา เก้านาฬิกานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ